สวัสดีค่ะท่านผู้ชมสวัสดีตอนมืดค่ำแล้วนะคะนี่เป็นแสงไฟเล็กจะมาถ่ายวิธีการหมักมะเฟืองนะคะ มะเฟืองเอาไว้ใช้ประโยชน์นี่ อันนี้คือพี่สาวเป็นคนหมักนะคะ ใช้ประโยชน์ได้เยอะมาก ซื้อถังมาเยอะเลยนะคะเราได้มะเฟืองมาทั้งหมด สี่สิบเจ็ดกิโลนะคะแล้วก็ มะเฟืองคือลูกงามมากนะคะ ลูกสวยมากๆเลยค่ะเราใช้วิธีการหั่นนะคะ คืออาจจะยุ่งยากใช้เวลาในตอนแรกนะคะแต่ว่าผลลัพธ์ที่ได้คือดีมากก็คือมะเฟืองถ้าเราทิ้งไปทั้งลูกนะคะสารต่างๆที่อยู่ในลูกมะเฟืองมันก็จะไม่ออกมานะคะเพราะว่าการหมักเราก็ใช้น้ำตาลในการหมักอยู่แล้วนะคะก็คือดึงสารต่างๆออกมาและการผ่าแบบนี้นะคะเล็กเคยทำแบบที่ไม่ผ่ากับผ่าเนี่ยแบบผ่าเนี่ยใช้ดีเราเอาไปต่อยอดทำอะไรได้บ้างหลายคนคงสงสัยนะคะหนึ่งทำโลชั่นค่ะโลชั่นสำหรับคนที่ เป็นเกี่ยวกับผิวหนังนะคะคือใช้ได้ใช้หัวเชื้อโลชั่นแบบอ่อนโยนที่เด็กใช้ได้นะคะเดี๋ยวเล็กจะเอาตัวอย่างมาให้ดูนะเราทำไว้ใช้นะคะสำหรับคนที่เป็นมะเร็งก็ใช้ได้เกี่ยวกับคนที่เป็นผิวหนังหรือคนที่มีอาการคันนะคะคือเล็กนี่ก็เป็นเพราะว่าเราทำเกษตรคือเข้าป่าเข้าอะไรเจอแบบพวกแค่ใบ ใบอะไรคะใบใบตะไคร้อ่ะมันขูดหรืออะไรอย่างเงี้ยพวกหญ้าคาอะไรนี่คือคันมากก็เลยทำใช้นะคะเดี๋ยวจะเอาตัวอย่างให้ดูหนึ่งทำโลชั่นได้ข้อที่สองทำสบู่ได้ข้อที่สามทำน้ำยาล้างจานนะคะน้ำยาอเนกประสงค์ได้นะคะแค่นี้ก็สุดยอดแล้วดีกว่าว่าเราจะปล่อยให้มะเฟืองเน่าไปนะคะทีนี้เดี๋ยวเล็กจะ พามาดูนะคะ วิธีการหมักนะคะอ่ะก่อนไปดูวิธีการหมักนะคะเดี๋ยวจะเอานี่ ตัวอย่างนะคะท่านผู้ชมขออภัยนะคะนี่คือ ครีมอาบน้ำนะคะใช้ดีมากใครที่มีอาการคันเป็นโรคผิวหนังนะคะสะเก็ดเงินมะเร็งนะคะอันนี้คือสูตรอ่อนโยนนะคะหัวเชื้อคือของเด็กเลยค่ะแต่มีส่วนผสมของมะเฟืองแล้วก็วิตามินนะคะ เราไม่ได้ใช้มะเฟืองอย่างเดียวนะคะมีวิตามินที่ทำให้ผิวนุ่มด้วย เนี่ยค่ะน้ำมันมะพร้าวนะคะท่านผู้ชมหลายอย่างที่ เป็นส่วนผสมของครีมอาบน้ำตัวนี้นะคะ เนี่ยอันนี้คือต่อยอดจากมะเฟืองนะคะถ้าใครสนใจเล็กขึ้นเบอร์โทรไว้นะคะท่านผู้ชมสำหรับคนที่มีปัญหาผิวหนังนะคะนะคะนี่ไงใช้เองนะคะท่านผู้ชมใช้ดีมากนะคะใช้ดีจริงๆอาการคันต่างๆนะคะบรรเทาลงไปได้เยอะการคันนี่ทรมานมากเล็กเคยคันแบบเป็นตุ่มผื่นเต็มตัวเลยนะคะเกาแล้วก็เลือดออกชนิดแบบนั้นเลยนะคะ เราแพ้นะคะ เป็นเป็นคนที่แพ้แบบแพ้ดินแพ้อะไรต่างๆนะคะ เพราะทำเกษตรเนาะ จริงๆไม่ไม่ไม่เคยทำแบบนี้นะคะ เพิ่งจะมาทำจริงๆจังๆเนี่ย อยู่กับเกษตรอยู่กับต้นไม้ที่จริงๆจังๆเนี่ย สามปีนะคะท่านผู้ชมเล็กก็เลยกลายเป็นคนที่แบบว่า คือมีอาการแพ้บ้างนะคะ เนาะถ้าใครทำจะรู้พวกหนอนขนบ้งอะไรต่างๆอย่างเงี้ย ก็ใช้นี่คือใช้จริงนะคะ เนี่ยอ่อนโยนนะคะ ใช้ดีมากๆนะคะ อ่าทีนี้ต่อไปนะคะ วิธีการหมักเนาะสำหรับการหมักสูตรก็คือหนึ่ง ต่อสามต่อห้านะคะหนึ่งต่อสามต่อห้าเนี่ยคือเป็นพื้นฐานในการหมัก แต่ทีนี้มันมีวิธีการ อีกอย่างหนึ่งนะคะของดร.รสสุคนก็คือได้เคยทำแล้วนะคะ หนึ่งต่อสามต่อสิบ สิบนั่นคือน้ำหนึ่งนั่นคือน้ำตาล แล้วก็สามนั่นคือวัตถุดิบที่เรานำมาหมักนั่นก็คือมะเฟืองนะคะท่านผู้ชมไม่เน่านะคะ แต่เล็กขอบอกไว้ก่อนนิดนึงเวลาหมักนะมันมีเคล็ดลับอยู่ เวลาที่เราจะหมักอะไรก็ตามนะคะผลไม้ที่เรานำมาหมักเนี่ยใส่ให้เต็มไว้ก่อนเลยไม่ต้องเอามาเติมทีหลังเล็กเคยทำแล้วนะคะมะนาวเอามาเติม จากที่หมักเซตแรกไว้ทีนี้เราเอามาเติมอีกนะคะ มันจะกลายเป็นลาดำเนาะมันจะแก้ไขยากนะคะ ก็คือให้เตรียมไว้ให้เต็มแบบนี้เลย นะคะ บางทีเล็กก็อาจจะคิดว่ามันจะเกิดศึกนะคะ <laughs> น้องแมวมันไม่ค่อยถูกกันนะคะ แมวตัวเมีย อ่ะโอเค พอเราใส่เนี่ยค่ะมะเฟืองนะคะ มันจะลอยขึ้นนะท่านผู้ชมน้ำสะอาดเลยนะคะ น้ำสะอาดแล้วก็เราจะเติมน้ำน้ำตาลนะคะ น้ำตาลเนี่ย นี่ค่ะ น้ำตาลอ้อยธรรมชาตินะคะ นี่เลยก็ใส่ลงไปเนี่ยนะคะ ที่ไม่กัดสี นี่ ก่อนหน้านี้ใส่ลงไปแล้วหนึ่งกิโลกรัมนะคะเล็กจะใส่อีกหนึ่งกิโลกรัมค่ะ เราก็โรยลงไปแบบนี้เลยนะ แล้วไม่ต้องคนค่ะท่านผู้ชมไม่ต้องคน เนี่ยน้ำตาลเขาจะ ละลายเข้าไปนะคะ น้ำตาลเป็นอาหารของจุลินทรีย์นะคะ แล้วก็เป็นตัวดึงสารต่างๆ และเป็นตัวป้องกันไม่ให้ ผลไม้นะคะมะเฟืองของเราเน่าด้วยนะคะ นี่ โอเค เนี่ยค่ะ จะคนก็ได้ไม่คนก็ได้นะคะ แต่ว่าเล็กไม่คนนะผ่านไปประมาณสามวันเราถึงมาคนนะคะ เนี่ย ทางนี้ก็เหมือนกันใส่ไปก่อนหน้านี้แล้วนะคะ นี่ ก็ปิดฝาไว้ค่ะ แนะนำให้ใช้ถังสีขาวนะคะ น้ำก็ต้องเป็นน้ำกรองสะอาดเลยนะคะ อย่าใช้น้ำ ที่มีคลอรีนนะคะ ถ้าน้ำฝนนะยิ่งดีเลย ถ้าเป็นน้ำที่มีคลอรีนอะไรเราก็เปิดรองไว้ก่อนนะคะ เปิดทิ้งไว้ก่อนให้คลอรีนระเหยก่อนนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นน้ำกรองมีเครื่องกรองอ่ะใช้ได้เลยค่ะ ไม่มีปัญหา เพราะว่าเราหมักทั้งทีอย่าให้เน่านะคะ มีประโยชน์เยอะมาก เหมือนข้างต้นที่เล็กอธิบายให้ฟังนะคะว่าเราเอาไปต่อยอดได้เยอะมาก แล้วดีจริงๆค่ะ ใช้ดีจริงๆ ถ้าไม่ดีนะคะ เราจะไม่หมักเยอะขนาดนี้ แล้วช่วงนี้เป็นหน้ามะเฟืองนะคะ ให้ท่านผู้ชมเอามาหมักเลยนะคะ ดีมากๆเนาะ น้ำหมักมะเฟืองนะคะ หรือน้ำฝาถังจากมะเฟืองเนี่ย เราสามารถเอาน้ำตัวนั้นหรือน้ำหมักตัวนี้นะคะ เมื่อผ่านไปสามเดือน สามเดือนนะคะ เริ่มที่จะใช้ได้ แต่จริงๆเราหมักไว้เป็นปี แล้วก็มีถังก่อนหน้านี้นะคะ สองปีแล้วเนาะ เอาน้ำตรงนั้นนะคะ มาทาที่หน้านะ ท่านผู้ชมทาบางๆ เหมือนทำ เอ เอช เอ Treatment นะคะ มันจะช่วยผลัดเซลล์ผิว ที่ ที่แบบเซลล์ผิวที่ตายให้หลุดลอกออกแล้วก็เผยผิวใหม่นะคะ ผิวเราจะใสนะคะ แล้วก็ลดฝ้ากระจุดด่างดำได้ดีมากๆเลยมะเฟืองนะคะ เป็นกรดที่ดี ผลไม้ที่ดีนะคะ คือเป็นการทำ เอ เอช เอ จากธรรมชาติเลยดีจริงๆนะคะ คลิปนี้เล็กจึงมาชวนหมักนะคะ ถ้าใครสนใจโลชั่นนะคะ เกี่ยวกับผิวหนังนะ มีแล้วนะคะ มีหลายคนมากที่เรียกร้องมา และเราทำนะคะ แทบไม่ทันเลยนะ ท่านผู้ชมแทบไม่ทันเลย เพราะมันใช้ดีจริงๆ เพราะคนที่มีปัญหาผิวหนังนะคะ คือ คือเขาทรมานแล้วเขาอยากใช้นะคะ เราจึงพี่สาวเล็กนะคะ ก็เลยไปซื้อมะเฟืองมานะคะ ท่านผู้ชมไม่ได้มาฟรีนะคะ ไปซื้อมาเนาะไปไกลด้วยนะคะ ต่างอำเภอ โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เล็กต้องขอลาไปแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง wealthy rich channel ด้วยนะคะ แล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ